บทที่สี่ห้า สิริธิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายา นิวารณะสมัทธัสสะภวะ ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสามหาปุริสารัคณานุภาเวนะอสิตาตยานุภายัญชนานุภาเวนะอัตุตระสตมัง ครานุภาเวนะชพนะลังสียานุภาเวนะเกตมาลานุภาเวนะทัสสปรมิตานุภาเวนะทัสสปรามิตา นุภาเวนะทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธนุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะจตุลาสี ติสหัสสะธัมมะขะธรรมนุภาเวนะ นวโลกุตละธัมมานุภาเวนะสัง อัตถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัตถังสมาปติญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพละญาณานุภาเวนะสัมปัญยุตตญาณา นุภาเวนะเมตตากรุณิกามุตตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยะสรณ นุภาเวนะคุยหังสัพพโลคาโลโสกุต ปัทถวทุกขโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสัพพะ ตุยหังสมิชชันตุทีฆะยุกาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสะมังขิโกโหตุสัพพทาอากาสะปปตา วะนามภูมิคังคามาหาสุสมุทธารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตนัคขตยักขะ ภูตานังปปะคหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขัตตยักขะภูตานังปปะคะหะนิวารณาปวริ ตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังวิอุปตัทเวนักขัตตยักขะภูตานังปปะคะหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก อตีตังนานวัมคะเมยะนัปปติกังคะอนาคตัง บุคคลไม่ บุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปปัง ตังวิธานะมะนู มนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรม นั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความ ตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะ ลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโห รัตตมาตันทิตัง ตังเวภัทเท กรัตโตติ สันโตอจิกขะเตมุนีติ มะมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีความปกติ อยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด ชราธัมเมหิ ชราธัมมัมหิ ชะลังอนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จักล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จักล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จักล่วงความพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เมปิเยหิ มนะเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจักละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะ สะกัมหิ กัมมะทายาทา กัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นของผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นสิ่งที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทของ คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพึงเจริญอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน ทุกๆวันเทอญ